ขั้นตอนที่ 1 นำดอกกระเจี๊ยบไปชั่งในปริมาณ 200 กรัม ขั้นตอนที่ 2 นำน้ำใส่หม้อ ตั้งไฟให้น้ำในหม้อเดือด หลังจากนั้นนำดอกกระเจี๊ยบใส่ลงไปในหม้อปริมาณ 200 กรัม ต่อน้ำ 2 ลิตร ต้มทิ้งไว้ประมาณ 30 นาที ต่อไปชั่งสารส้มปริมาณ 10 กรัม และชั่งเกลือปริมาณ 10 กรัม นำเกลือและสารส้มที่เตรียมไว้ใส่ลงไปในหม้อ เพื่อเป็นตัวช่วยให้ผ้าของเราติดสีได้ดีขึ้น
Wow.
หลังจากนั้นนำดอกกระเจี๊ยบที่ต้มเอาไว้มากรอง และพับผ้าด้วยลวดลายต่างๆ เช่น ลายก้นหอย ลายกระดูกสันหลัง ลายก้อนเมฆ ลายผีเสื้อกลางคืน ลายตาราง และลายรังผึ้ง นำผ้าที่เรามัดเตรียมไว้ลงไปต้มในหม้อ ทิ้งไว้ประมาณ 45 นาที เมื่อครบเวลาที่กำหนดแล้ว นำผ้าขึ้นจากหม้อ แล้วนำไปล้างน้ำสะอาดประมาณ 3-4 รอบ แบบไม่ต้องขยี้ผ้า หลังจากนั้นนำผ้าไปตากลมให้แห้ง